ติงลิงติงลิงติงลิงติง
โอ้โห เต็มไปหมดเลยผู้
ไปฮอดผู้เด้อผู้
หลายคักหมู่นี่
เว้าดังบ่ได้พี่น้อง เพิ่นดำนาอยู่นี่
เด้อพี่น้อง
พี่น้องป้องปายไทยนครพนมเฮามาเด้อ
เต็มแล้ว เต็มแล้ว สวัสดีครับ พบผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง ขอฟ้อนก่อนคลิป
ป๊าด เพิ่นนะ
ติงลิงติงลิงติงลิงติง
โอ้โห เต็มไปหมดเลยผู้
ไปฮอดผู้เด้อผู้
หลายคักหมู่นี่ ก่อนหน้านั้นของเราไว้ข้างล่าง
ขึ้นตะกร้า
นี่ดิ
ย่างมาอีกบ่ไกลมาก เจออีก
เจอหมู่นี่
เว้าดังบ่ได้พี่น้อง เพิ่นดำนาอยู่นี่
พี่น้อง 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 เต็มไปถึงฟากพุ้นเลยเด้อครับ
มา อย่าลีลาเว้าหลาย อย่าห้างลุย
นี่เห็นว่ามันหลาย ใช้เวลาเก็บ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง
พี่น้องป้องปายไทยนครพนมเฮามาเด้อ
ออกมาเด้อ
ทางในเมืองก็เข้าเส้นค่ายพะยอดเด้อ
ดอกใหญ่ดอกสวยมากเลย
หาพี่ มันไปบ่ได้เลย
ออกไป
ปาดเอาเหนือดินเลยเนาะ มันจังบ่คืองอเหลา เบิ่งดูนี่ มีแต่ขี้ดินนี่ มันสิเฮ็ดให้ดอกเปื้อนนำ
โอ้ มีแต่ดินติดหลาย ดอกมันบานแล้วนะ เอาโลด หลายปานนี่ โอ้โห ออกไปนอกไปได้
ดอกพอดีแซ่บเลยนี่ แข็ง
ถ้าวันนี้บ่มาแล้วเสียใจขนาดเลยแหละ มาเห็นตอนเพิ่นโรยฮะ
ขอไลค์ขอแชร์รัวๆเด้อพี่น้องเด้อ คนสอนเฮ็ดนำสาวติ๊กบ่าวเคนเนี่ยเด้อจ้า
อ้อมต้น อ้อมต้นอีดีเด้อนี่ เจอหมู่นี้เข้าไปเต็มพอดี
คนเก็บก็จนหล่นบ่าวเคนเลย สอน มือจนสั่น
โอ้ คือมาหลายกะดีอะกะด้อแท้นั่นแหละ โอ้ โอ้โห
สาวติ๊กเก็บตรงที่มันกระจายอยู่ มารวมกันไว้
เอาขาตั้งกล้องมาช่วยกันเก็บพี่น้อง ส่วนหันน่ะบ่รู้ว่ามันสิออก มาลองเบิ่งซื่อๆ นั่นนะก็ มือใหม่ก่อน <laughs> วันนี้ครับ มาสำรวจป่าเบิ่งซื่อๆ หางหลาย ก็ได้รอบ่าวเคนสาวติ๊กเฮ็ดเวียกแล้วบ่จึงออกให้
สิแม่น
นี่เนาะ
สิแม่น
โอ้โห บักโม บักแตง สวัสดี สบาย มาเด้อ มาเด้อ เอาเห็ดไปแกงกินเที่ยงเด้อ นั่นแหละ
ผู้ใดดำนาอยู่ ส่วนมากอยากแล้วเลยเนาะ
เริ่มแล้ว นี่ก็คนเต็มป่าเห็ดแล้วแหละ แล้วจากเวียกจากงาน
มาพี่ก่อน โอเค ไปบ่ได้
ไปทางไหนก็ได้ ลึก ชึบ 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 โอ้ย ขาวเต็มป่า ป่าที่จะถูกได้ ได้ไปมาก กินแล้วยังบ่หมดอยู่ นะ ของในตะกร้า มันจะหมดแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ ยังไม่หมด พู้น ขาวอีกเต็ม <laughs> ยังบ่เบิดเด้อ ยังบ่เบิดเด้อ ใครเข้ามาเดินแถวนี้จะได้กลิ่นตลบอบอวลไปได้กลิ่นเห็ดปวกเลยล่ะ
หอม
หอมมาก
มีไหมตรงนี้
มีไหม มีไหม โอ้ หนึ่งดอกใหญ่
ว้าย ไม่ใช่
จุ่ม
ไม่หยังบ่เห็น อะไรเนี่ย มันคืออะไร งานนี้บ่คุยนำเด้อ
บ่คุย ไม่เป็นไร
มันตะหน้าบ่เห็นจ้ะ
โอ้ ดูดิ ได้เบิดง่ายๆ อยากเจอแต่แบบนี้เนาะ สะใจดี
หอมนะเนาะ
หอมน่ะ ตลบอบอวลเลยล่ะ เห็ดปวกเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นอยู่เด้อ เด้อ นี่แหละ เอ้ย คือมันนานหมดแท้ นั่นแหละ ถึงว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่า ยามหาเห็ดปวกหากระมองใหญ่ๆ เด้อ เขาเจ้าว่า บัดเจอมันเป็นแบบนี้เนาะ นะ ดอกตูม แอบอยู่ใต้ใบไม้
มือตะปึ๊ดตะปือ เปิดได้หนิดิ
เปิด ดี
ป๊าด เจ็บดีแข้งพี่น้องจ๋า คลานมาแต่ปุ๊
หลายแล้ว เต็ม เต็ม เต็มแล้ว เต็มแล้ว
ถูกตั้งแต่ถูก
บ่ผิดหวังอีหลีเนาะ เต็มเต็มอะ
เอาบอกไปสิ
สิเบิดแล้ว ผิดหวัง บ่ผิดหวัง
แข้งฟัน
ปวดขาเลย
นั่งยองๆ
นั่งยองๆ มันหลาย บ่คิดว่าจะเต็มอะพี่น้อง
เต็มตา
เต็มตา เต็มตะกร้า บ่ผิดหวังเนาะ แม่น มาครับ เอาเนาะ คลิปนี้
เอาเห็ดไปเก็บก่อน
แม่น เอาเห็ดไปเก็บก่อน
ค่อยมาเลาะต่อเนาะ
ใช่ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า